แชร์ทริคแต่งหน้าผิวแทน แต่งยังไงให้หน้าไม่เทานะ ไปดูกันเลย มันก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวก็จะขอเป็นแต่งหน้าไปพูดไปนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ดาวลงสกินแคร์มาแล้วเนาะ ตัวแรกนะคะ ดาวก็จะลงเป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนน้องคือกันแดด CC White Way นะคะนี่เป็นกันแดดผสมรองพื้นนะคะ ทุกคนที่ผิวแทนสามารถใช้ได้นะคะ
น้องคนนี้นะคะ ทุกคนเขาเป็นกันแดดน้ำแตกนะคะ เป็นกันแดดที่แบบผสมรองพื้นแต่บางเบามากแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ
คือช่วงนี้ดาวอ่ะแทบไม่แตะรองพื้นเลยนะคะ ทุกคนมันรู้สึกหนักหน้านะคะ ทุกคนแล้วมันก็จะแบบว่าพอแต่งเยอะๆมันอาจจะทำให้แบบเป็นสิวผิวอุดตันได้นะคะสำหรับพวกรองพื้นอะไรอย่างนี้เนาะดาวก็เลยจะเน้นใช้เป็นพวกกันแดดผสมรองพื้นนะคะ
ตัวนี้นะคะทุกคนเหมาะกับเพื่อนๆนะคะ ที่แบบไม่ชอบแต่งหน้าหนักอะไรอย่างนี้แต่ว่าต้องแต่งหน้าไปโรงเรียนนะคะ แต่งหน้าไปเรียนมหาลัยไปทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็คือตัวเนี้ยเอาอยู่นะคะ ทุกคนแล้วคือแบบดาว confirm มากๆนะคะ ว่าผิวแทนสามารถใช้ได้นะคะ
นี่เลยทุกคนเห็นไหมเขาจะแบบไม่ได้ matte มากนะคะ ทุกคนยังคงความฉ่ำอยู่นะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะช่วยในการคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยนะคะ ทุกคนอยู่ทนตลอดทั้งวันเลยนะคะ คือนี่นะเขาจะปรับหน้าให้แบบสว่างขึ้นประมาณ 1-2 ระดับนะคะ ทุกคนแล้วก็หมดปัญหาหน้าวอกหน้าเทาแน่นอนนะคะ ที่ทุกคนเห็นรอยสิวแดงๆอันนี้ก็คือดาวแบบไปแกะมันนะคะ ทุกคนมันก็เลยแบบเป็นแดงๆก็จะใช้ตัวนี้นะคะสสี Candy Crush นะคะเบอร์ 03 เนาะโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ทุกคนว่าผิวแทนเนี่ยเลือกเครื่องสำอางยังไงนะคะ ให้แบบ มันดูเหมาะกับผิวนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนคือในส่วนของเรื่องแบบ มัสคาร่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้สำคัญมากนะคะ ทุกคนดาวขอเน้นไปที่แบบโทนสีรองพื้นแป้ง blush blah blah นะคะ พวกรองพื้นนะคะ ทุกคนที่ดาวอยากแนะนำให้มีตัวเลือกสำหรับเฉดสีให้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคนก็คือพวกแบรนด์ที่แบบฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาอย่างนี้ค่ะทุกคนพวก Maybelline นะคะL'Oreal อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนประมาณนี้เนาะคือใน Watsons นะส่วนใหญ่ก็คือจะมีหลายสีมากๆนะคะ ทุกคนถ้าแบรนด์ไทยนะคะ ก็น่าจะเป็นอย่างเช่นพวกศรีจันทร์โจวีน่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนที่ค่อนข้างมีหลายเฉดให้เลือกนะคะคอนซีลเลอร์เราใช้ตัวนี้นะคะ ทุกคนในเซเว่นเนาะ เวลาเราจะ test สีนะคะ ทุกคนดาวแนะนำว่าให้ test ตรงกรอบหน้านะคะ ทุกคนตรงคางตรงกรามอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อให้ดูว่าสีมันอะ balance กับคอหรือเปล่า
ดาวเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าสีคออะคือมันคล้ำยังไงก็คล้ำอะทุกคน คือเราบำรุงผิวหน้าผิวกายจนมันขาวแล้วแต่ว่าคอเป็นส่วนที่บำรุงยากที่สุดนะคะทุกคน
นั่นแหละค่ะทุกคนให้ลอง test ดูนะ คือสำหรับมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยดาวอยากให้แนะนำพวกเขาเรียกว่าอะไรอะคนที่เป็นพนักงานของแบรนด์นั้นดูนะคะ ทุกคนว่าสีประมาณนี้เหมาะไหมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในการเลือกรองพื้นทุกคนคือ undertone นะคะแม้แบบเราจะเลือกโทนเข้มมาทุกคนแต่คือถ้าเราผิวเหลืองแต่ไปเลือก undertone ชมพูอย่างเงี้ยมันก็จะคือนอกจากหน้าจะเทานะคะทุกคนมันจะทำให้หน้าเราดูหมองนะคะ ทุกคนเวลาแต่งหน้าเนี่ยหน้าเราก็จะดูหมองนะคะแบบ ความแบบมันผิด undertone นะคะทุกคนซึ่งดาวแนะนำให้ส่วนใหญ่นะคะ ลองเลือกดูที่แบบ undertone เหลืองก่อนเนาะเพราะว่าผิวคนเอเชียคนไทยส่วนใหญ่อย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบ undertone เหลืองนะคะ แล้วในส่วนของคอนซีลเลอร์นะคะทุกคนแบรนด์ที่เขามีรองพื้นหลายเฉดอ่ะเขาก็จะมีคอนซีลเลอร์ให้เลือกหลายเฉดนะคะ ที่ดาวแนะนำที่แบบถูกและดีมากๆนะคะ ทุกคนก็คือ Maybelline นะคะทุกคนรุ่น Fit Me นะคะ แล้วก็วิธีการเลือกนะดาวแนะนำนะคะ ให้เลือกเฉดที่มันสว่างกว่ารองพื้นเรา1เฉดนะคะ ทุกคน หรือว่าสว่างกว่าผิว1เฉดอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อแบบไม่ให้หน้าเวลาลงอ่ะทุกคนมันจะได้เป็นจุดไฮไลท์หน้านะคะ ให้หน้าเราดูมีมิติมากขึ้นด้วยนะคะ ใช้ครีม blush ตัวเดิมนะคะ ทาแก้มทาตาเนาะ คือเราอยากให้ทุกคนนะคะ ทุกคนมั่นใจในสีผิวของตัวเองเนาะ คือตอนนี้ทุกคนโลกเขาอะเปิดกว้างแล้วนะคะ คือสีผิวไหนเนี่ยก็สามารถสวยได้ในแบบของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ดาวเห็นหลายคนที่แบบว่าผิวแทนแต่ว่าคืออยากขาวก็เลยเลือกรองพื้นขาว ซึ่งมันจะทำให้ดูหน้าวอกหน้าเทานะคะ ทุกคน คือแนะนำนะคะให้เลือกรองพื้นที่แบบสีผิวตัวเองทุกคนแล้วเราจะได้ความสวยในแบบที่เราเป็นนะคะ ซึ่งความสวยแบบนั้นมันจะดูมีเสน่ห์มากๆทุกคนคิดดูว่าแบบคนที่สามารถแบบแต่งหน้าได้ตรงกับเฉดสีผิวของตัวเอง แล้วดูสวยกับคนที่พยายามที่จะ แต่งให้ขาวกว่าสีผิวเพื่ออยากติดเทรนด์ผิวขาวทุกคนแต่คนมันจะมองว่าหน้าเทาแบบไหนมันจะสวยกว่ากันนะคะ แล้วคือตอนนี้นะคะ ทุกคนแบบรองพื้นหลายแบรนด์อะเขาก็แบบเอาเข้าเซเว่นแล้วนะคะ ที่แบบว่ามีเฉดของผิวแทนเนาะทุกคนซึ่งแบบเดี๋ยวนี้เขาหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสนับสนุนให้เลือกรองพื้นที่ตรงเฉดของเรานะคะ ทุกคนอย่างพวกฟิตมง Fit Me อย่างเงี้ยเขาก็ทำแบบซองนะคะ เข้าเซเว่นแล้วเนาะทุกคน ไฮไลท์วันนี้ใช้แบบครีมนะคะ ทุกคนของ Merrezca ในเซเว่นนะคะ ไหนๆก็ปัดไฮไลท์แล้วนะคะ ทุกคนดาวก็จะมาแนะนำวิธีเลือกไฮไลท์นะคะดาวอยากแนะนำให้ทุกคนนะเลือกโทนแบบความผิวสีแทนทุกคนถ้าเลือกแบบไฮไลท์สีขาวเลยอย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่า ดูโดดเกินไปอ่ะทุกคนดาวแนะนำให้เลือกโทนสีแบบว่าทองทองนะคะ ทุกคนสีแบบสีไข่ไข่สีเนื้อเนื้ออะไรเงี้ยมันจะดูแบบว่าเป็นผิวเรามากกว่านะคะ ทุกคน ส่วนพวกโทนสีลิปสี blush สีตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ที่ดาวอยากแนะนำเลยนะคะ ก็คือโทนสีก่ำๆสีตุ่นๆแบบแดงตุ่น ส้มตุ่นตุ่นชมพูตุ่นตุ่นอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนซึ่งมันจะเป็นโทนที่แบบแต่งแล้วดูมีเสน่ห์แบบสวยอะไรอย่างงี้มากๆ ทุกคนมันจะไม่ดูโดดเกินไปนะคะแล้วอีกโทนนึงนะคะ ทุกคนก็คือแต่งตาปัดแก้มอะไรเงี้ยก็คือโทนพีชนะคะ ทุกคนโทนพีชเป็นโทนที่ แบบเข้าได้กับทุกสีผิวจริงๆทุกคน
ซึ่งแบบอันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผิวแทนนะสามารถใช้ได้นะคะ โทนพีชโทนสีอิฐโทนสีตุ่นโทนกำกำอะไรเงี้ย มันจะสวยมากทุกคน แบรนด์ที่แบบดาวใช้ตอนนี้นะคะทุกคนก็จะมีพวก 4U2 อะไรแบบเนี้ย 4U2 อะส่วนใหญ่ใช้ของ 4U2 นะคะ
เพราะว่าแบบค่อนข้างถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะทุกคน ต่อไปแป้งฝุ่นนะคะ เราจะลงเซตแค่ตรงที่ลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ T-zone นะคะทุกคน เพราะว่าน้องตัวนี้นะเขาไม่ได้เดินหนาหน้านะคะ แล้วก็ช่วยคุมมันอยู่แล้วเนาะ มาเขียนคิ้วกันต่อนะคะ ดาวใช้ตัวนี้นะทุกคนมันเป็นแบบว่า 3 in 1 นะคะ ทุกคนที่มีแบบใช้ทั้งเขียนคิ้วได้ แล้วก็ใช้ทั้งเป็น contour ได้นะคะ คือส่วนแบรนด์แป้งอะแบรนด์แป้ง <laughs> แบรนด์แป้งอะค่ะทุกคนดาวอยากแนะนำให้เลือกแบบตามที่เราชอบนะ บางคนอาจจะชอบแค่คุมมันนะคะ ดาวก็แนะนำเป็นพวกแบบว่า translucent powder นะคะทุกคนของแบบศรีจันทร์อย่างเงี้ยดีมากนะคะ translucent อะ ถ้าอยากได้เบลอผิวอะพวกแป้งเบลอผิวดาวแนะนำของแบรนด์ Eglips นะคะทุกคน Eglips เป็นแบรนด์ที่แบบแป้งเบลอผิวดีมากๆ เนื้อดีมากราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคนคือแบบดาวชอบใช้มากๆอะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนที่แบบไว้ทำงานหน่อยนะคะ เป็นแบรนด์ไทยที่ปกปิดดีมากๆนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งมันจะให้งานผิวที่แบบกริบกว่านะคะ คนที่สำคัญของสาวผิวแทนมันไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เลือกรองพื้นให้ถูกเบอร์ เลือกแป้งให้ถูกเบอร์ เลือกสีในการแต่งหน้าโทนสีให้มันเหมาะสมนะคะ ทุกคนแค่นั้นแหละ ทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าไม่มั่นใจจริง ๆ แบบว่ากลัวจะเลือกโทนผิดอะไรเงี้ย ปรึกษาพวกพี่พนักงานที่เขาอยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้คอยให้บริการได้เลยนะคะ ส่วนแบบใครที่เพิ่งแบบฝึกแต่งหน้าอะไรเงี้ยทุกคนเราอ่ะอยากแนะนำให้ดู YouTube เยอะๆ ทุกคน คือทุกวันเนี้ยคือมันมีหลายคนมากๆที่แบบทำคลิปให้ดูนะคะทุกคนแล้วก็ มี trick หลายๆ trick ด้วยนะคะ คือช่วงแรกๆที่ดาวฝึกแต่งหน้าทุกคนดาวก็ดูจาก YouTube เหมือนกันนะคะ คือศึกษาเองเลยแล้วก็มันก็จะพัฒนามาเรื่อยๆอะทุกคน ลิปวันนี้ดาวจะใช้ 4U2 Harder Baby เบอร์ 13 นะคะ ลงเป็นรองพื้นไปก่อนนะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนดาวใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะลิป Catrice Velvet Matte นะคะทุกคนหรือ นกแก้วข้างบ้านร้องดังมากนะคะ คือลิปน้ำหมากยายที่ดังใน TikTok มากๆนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะทุกคนดาวก็ขายอยู่นะคะ ทุกคนไปดูได้เลยใน IG นะคะ
ทาไปด้านในแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ตรงกระจับปากนะคะแต้มมาอย่างนี้เลย
นี่นะคะทุกคนดาวก็ไปทำผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปเติมหน้าส่วนที่แบบยังไม่โอเคมานิดหน่อยด้วยนะคะ ทุกคนก็ขอฝากร้านดาวด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้ดาวกลับมาขายของใน IG แล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้องทั้งสองคนนี้นะคะ ทุกคนก็มีโปรอยู่นะคะ ทุกคนหลอดเดียวนะคะ ซื้อหลอดเดียวนะ199 บาทนะคะ2หลอดส่งฟรีค่ะทุกคนน้องลิปตัวนี้นะคะ ทุกคนแท่งละ149 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนถูกและดีแล้วก็สีสวยมากๆนะคะ ทุกคนทาแล้วหน้าผ่องมากๆเลยนะคะ ถ้าซื้อคู่กันนะคะ ดาวให้ไปเลย350 บาทรวมส่งนะคะ ทุกคนจากปกติ388 บาทนะคะ ใครที่หาเครื่องสำอางสำหรับแต่งหน้าไปเรียนแต่งหน้าไปทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ชอบใช้รองพื้นนะคะ ไม่ชอบงานผิวที่หนักเกินไปนะคะ ทุกคนก็ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเมื่อจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อาจจะได้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้างนะคะ ทุกคน คือที่แบบเลือกมาแต่งหน้าพร้อมกับพูดไปด้วยเนี่ยคือไม่อยากให้แบบฟังบรรยายทั้งหมดนะทุกคนมันจะดูน่าเบื่อเกินไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ